ตรงไปเนี่ยจะเป็นทางออฟโรด จากนี้เราก็ไปเก็บสตรอเบอรี่กัน อืม เฮ้ยมีหมอกน้อยๆอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ จะได้เดินทางกันจ้ะ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเราจะลงจากลานกางเต็นท์ UFO เนี่ยไปเก็บสตรอเบอรี่ช่ำๆแล้วก็ไปกินอาหารป่ากันที่เขาใหญ่ มารอลุ้นว่าขาลงจะลำบากเหมือนขาขึ้นมาหรือเปล่า ไปจ้ะ เล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับลานกางเต็นท์ UFO ว่าทำไมถึงชื่อลานกางเต็นท์ UFO นะคะ ก็คืออันนี้แหละสิ่งก่อสร้างอันนี้ซึ่งเขาได้ล้มเลิกการก่อสร้างไปแล้วแหละ แต่ว่ารูปทรงอ่ะคล้ายกับยาน UFO เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นลานกางเต็นท์ UFO นะจ๊ะ ถ้าตรงไปเนี่ยจะเป็นทางออฟโรดรถเราขับสองนะคะ ไม่ได้ขับสี่
จะพี่วิ่งลงไปเลยเพราะว่าทางจากนี้มันยาก
เออยากมาก เออตรงนี้ ไหวไหมเนี่ย ฉันรู้ว่าพี่จะเดินลงไปนั่นแหละประมาณสองกิโล โอ้ ทางนี้หรือทางนี้ ตรงจุดนี้ถ้าใครอยากมัน ไปอีกทางนึงได้ทางซ้ายนั่น โหดกว่า เห็นปะ อ๋อ ว้าย
โอ้ลงยาก
อย่าเพิ่งยังปิดประตูไม่ได้ปิดประตูปิด โอเค พี่อูดบอกว่าไปกินอาหารป่าก่อนแล้วค่อยไปเก็บสตรอเบอรี่ แล้วทางเข้าก็จะประมาณนี้นะคะ ครัวนะ
ฮะ
ครัวนายอดร้านหยุด
เอ่อ
เขาปิดร้านจ้า
อ่าแล้ว
อดเลยแต่นี่นะเอาเดี๋ยวไหนๆก็มาถึงแล้วพาไปดูเผื่อมีคนอยากมากินอาหารป่าในเขาใหญ่ ร้านเนี้ยที่แนะนำก็คือต้มยำปลาคัง
อืม
แซ่บ ก็คือว่าเขาปรับปรุงร้านจะมากินทีหลังก็ค่อยโทรเช็คเอา เอางี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็กะเพราเป็ดร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ปอมาเขาใหญ่ หรือไม่ได้มาเขาใหญ่หรอก แต่ว่ามาละแวกใกล้เขาใหญ่เนี่ย ก็ต้องไปกินร้านนั้นไปเดี๋ยวพาไปดู ร้านโปรดตะกล้องค่ะ มาแล้วจ้ากระเพราเป็ดอืม คือตอนผัดอะหอมมาก อยากกินมากอืม เรามีหนังๆนิดนึงนะอย่างนี้นะสุดๆเลย อืม อร่อยอืมแล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆมาต่อกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่ะ อือหือ
ปอสั่งเป็นเส้นเล็กนะเราดูเราดูเป็ดที่เขาให้ดิดูชิ้น ขอกินเป็ดก่อนเลย นุ่มกำลังพอดี
ใช่
และ ไม่มีกลิ่นสาบ
ใช่ตากล้องชอบร้านนี้เพราะว่าเป็นคนที่กินเป็ดยากครับแล้วมันถ้ามีกลิ่นไม่กินเลยแต่ว่าร้านนี้มากินแล้วเป็ด
อืม
อร่อยไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลยเขาจะมีพริกเผาอ่ะเป็นเหมือนพริกพริกเผาพริกน้ำมันอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ไม่ผิดหวังเลยร้านนี้เพราะน้ำซุปเขาหอมมาก ทุกอย่างคือดีน้ำซุป
อืม
เป็ด
แน่นอน
เป็ดนี่คือดีเลิศ จากนี้เราก็ไปเก็บสตรอเบอรี่กันอืม นี่ถึงแล้วไร่แผ่นดินทองตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแนะนำให้มาตอนเช้าเพราะว่าจะถ่ายรูปสวยมากไป ลงไปกันจ้า อุ้ยอุ้ยเกือบชนสตรอเบอรี่มีให้เก็บใช่ไหมคะ โอเคขีดละหกสิบเหมือนเดิมเนาะ ไปจ้า อยากกินแล้ว ไม่มีคนนะขออนุญาตถอดแมสแป๊บ เอาล่องไหนล่องไหน
ลองที่อร่อยที่สุดอะ
อันนี้แบบ แบบกินเลยอ่ะก็คือเอาแบบแบบแดงๆอย่างนี้แหละ ช่ำๆนี่ อยากจะกินสตอนนี้เลยแต่ว่าไม่ได้นะจ๊ะต้องเอาไปชั่งก่อนแล้วถึงจะกินได้ ห้ามกินในสวนนะ ไป กิน อู้ อุ้ยนู่นด้วยนู่นด้วย
โอ้โห
มีใหญ่มากทุกคนโอ้โห ถึงรูปทรงเขาจะไม่ไม่รีนะแต่ว่าคือใหญ่ เปรี้ยวปากมากค่ะ อุ้ยดูดิใหญ่กว่าลูกอื่นเลยอะ
พอจะเอาให้ถึงกิโลใช่ไหมเนี่ย
อาจจะเกินด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บผสมกันเอาที่ยังไม่สุกมากแล้วก็ไว้กินวันพรุ่งนี้แล้วก็เอาแบบที่สุกๆฉ่ำๆกิน วันนี้เลย
อ่าฮะดีเดินไปเรื่อยๆนู่นฝั่งนู้นก็มีไหน
นี่
มีไหม
สองอันเลย เนี่ยถ้าถ้าหัวขาวๆแบบนี้กินพรุ่งนี้ก็ยังได้ อ้าแดดออกแล้ว โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
เก็บไปเร็วเก็บไปเร็ว
รีบเก็บรีบเก็บ
ได้สวย อ่าโอเคยังจ๊ะ <laughs>
โอเคแล้วค่ะ
ไหนเขาดูหน่อยลูก โอ้ลูกนี้นะแต่ว่าลูกนี้นะ
ถือมาให้หน่อย
ว้าว ชอบลูกแบบนี้มากมัน
มันแบบ
กัดเต็มคำ
ใช่ถึงจะรูปทรงถึงรูปทรงจะแปลกๆนะแต่บอกเลยว่าลูกแบบนั้นอะ
<laughs> อร่อย
กัดเข้าไปจะ ฉ่ำ
อ่ะ
แนะนำนะถ้าใครจะมาเก็บสตรอเบอรี่ไร่แผ่นดินทองถ้ามาเช้าได้จะดีตรงนี้จะสวยมากถ่ายรูปสวยเราลงมาจากลานกางเต็นท์ UFO ไงมันค่อนข้างที่จะ <laughs> ใช้เวลานิดนึงก็เลยไม่เช้าละ
อ่าช่วยกันสองพี่น้อง
นั่นแหละสองลูก ดูดิลูกนี้โคตรสวยเลย
ว้าว
จองลูกนี้นะ
จ้า
ลูกนี้กับลูกนี้แล้วก็ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ ไปพอละอุ้ย งานของเรา
ไป
นั่งตรงแค่นั้นได้ไหม
อะไรนะ
เขาจะล้างให้ด้วยเพราะว่าโปโปมันจะกินเลยไง
อ่า
เลยจะล้างให้
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> มาแล้วเมื่อกี้ไปสั่งสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมาอันนี้แก้วละแปดสิบบาทมีโยเกิร์ตอยู่ข้างล่างนี่ นี่น่ากิน ชื่นใจ
อืมเย็นเจี๊ยบ
มีความ เปรี้ยวของสตรอเบอรี่นิดนึงอมเปรี้ยวอร่อยมาสตรอเบอรี่ของเราเก็บเองจาก มือ ขออันนี้เลยแล้วกัน ดู อือหือ อือ ขอโทษนะทุกคนที่ต้องให้เห็นอันที่กัดไปแล้ว
อืม
มันฉ่ำมากอะน้ำไหลออกมา
อืม เอาอีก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  อ่ะ
อืม โอ้ลูกนี้ฉ่ำกว่าลูกแรกอีก
อืม อืม
ถ้าเราเก็บไม่ถึงหนึ่งกิโลก็คือขีดละหกสิบบาทแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งกิโลก็คือขีดละห้าสิบบาทอีกสักลูกก่อนร่ำลากันไป ใครจะมารีบมานะจ๊ะเขามีถึงเดือนมีนาถ้าพลาดก็คือต้องรอปีหน้าเลย ลากันไปกับสตรอเบอรี่ฉ่ำๆจนนี่
อร่อย
หืม บายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ